ครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ อยู่สวนครับพี่น้องครับ น้ำฝนตกมากก็มีน้ำแช่นิดหน่อย เศร้าผักครับผมมาเบิ่งต้นหอมครับพี่น้องครับนี่ ต้นหอมหอมแบงครับ ต้นหอมก็งามเลยครับผมเอาไว้ใส่ลาบใส่ก้อยใส่ ต้มใส่แกงใส่ผัดครับผม งามอยู่ครับ พอได้อยู่ สาคูก็งามอยู่ครับสาคูครับนี่มันสาคู สาคูแล้วก็ขมิ้น กระชายขาวครับพี่น้อง มาหัวอาหารครับหัวอาหารให้ป้าครับ แล้วผักครับผม เช้าผมแดดออกแล้วครับที่นี่แดดร้อนเลยครับ บ่ได้ไปเบิ่งอันนี้บ่เทื่อครับผมอันนี้ปลูกอันนี้ไว้ไหมครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปย่างเบิ่งก่อนปลูกอัน อะโวคาโดไว้ครับบ่รู้ว่าเป็นจั่งใดครับ พาพี่น้องไปพาพี่น้องย่างชมสวนครับ ถือกระหกแหน่กระหกของกินของใช้นะครับหกขิงไข่ครับพอได้ขายอยู่ครับผม ขายอยู่ครับ กำละห้าบาทสิบบาทก็พอได้ ได้เงินใช้อยู่ครับผมได้เงินเติมน้ำมันได้เงินซื้อพริกซื้อเกลือซื้อน้ำประปาอยู่ครับ ผักบุ้งนะครับผมกำลังงามนะครับผักบุ้งครับ พาพี่น้องย่าง ย่างเบิ่งจักหน่อยครับผม อ้อยครับผมอ้อยคือเอิ้นว่า อ้อยสายน้ำผึ้งครับผมอ้อย หวานครับผมอ้อย อ้อยสายน้ำผึ้ง ที่ผมเอาหัวอาหารให้ป้าครับ ป้าก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ที่พาพี่น้องย่างไป ม่วงครับบักม่วง ผมสิสั่นใส่ดูแลเอาอยู่ครับนี่งามอยู่ บักม่วงน้ำดอกไม้ครับ ขิงไข่งามครับ เกิดพูดก็บ่เห็น นะพี่นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ปลาลูกคอกพี่นี่หลายเลยพี่น้องปลาลูกคอกครับผม มีขาเหลืองนำด้วยครับพี่น้อง ขาเหลืองก็งามอยู่ นี่ขาเหลืองผมพูดพี่ปลูก ก็ใหญ่เลยขาเหลือง ขาเหลืองก็งามครับ มะพร้าวต้นนี้งามดีครับพี่น้อง อยากจะงูครับพี่น้องเอ้ยหกหด พาพี่น้องย่างเบิ่งกันหน่อยครับพี่น้องเขา ธรรมชาติครับพี่น้องครับ ขิงไข่ งามขนาดเลยขิงไข่นี่ปลูกง่ายครับ ขิงไข่ปลูกอึดเลยขิงไข่ขาวครับนี่โอ้นี่ แต่ไข่ขาวที่จะเอาก้อนไปปลูกกับขยายกะเพราหอมกะเพราก็เป็นกะเพราหน้าครับกะเพราปลาครับหอมขนาดเลย ผักหุ่งงามครับ ขาเหลืองถ้าพี่ก็งามเยอะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไม่เกี่ยวหญ้ามันมีออกอยู่ครับมันหกปวด ครับผม ปีกาเตี้ยขาเหลืองครับ ตัวผู้ ขึ้นแล้วเดี๋ยวใกล้ๆจะเก็บตัวผู้ครับ ข้างฟักๆกันเลยครับตัวฟัก บ่มาหอดผีเลยครับ ฟักนี่ลืมเก็บเรื่องเดียวนี่โอ้บ่ได้เอาไปให้เรา เก็บไปแกงครับผมแกงใส่กบครับพี่น้องเอ้ย หัวทานให้ป้าครับพี่น้อง ปลาหมู ประมาณห้านาที คานแดง สับปะรด ลูกเยอะนะครับ หลายหน่วยอยู่ครับ